สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้สุคนครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ป๋าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันขึ้นฟางนะครับ ทีมงานอัดฟางขายครับ บ้านหัวขัวตำบลสบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับมาดูวิธีขึ้นฟางครับ เราส่งตามออเดอร์นะครับหนึ่งร้อย มัดนะครับ เที่ยวหนึ่งหนึ่งร้อยมัดนะครับเขาต้องใส่กันสูงๆแบบนี้แหละครับ เที่ยวหนึ่งหนึ่งร้อยมัดนะครับ นี่ครับดูครับ
ที่กูก้อนเด้อเนาะ อ่าป่ะ
ใส่จะนี่นะกันนี่เลย
ใส่ได้เป็นร้อยสาวนี่
นี่ครับดูครับ
โอ้บะนี่นักทั้งว่ะ
ทีมงานของเขาใส่กันสูงๆแบบนี้เลยครับ
เอาละเดี๋ยว
นะครับมาดูด้านหน้ารถครับ นี่ครับสูงๆอย่างเลยครับ ทีมงานของเขาก็อยู่บ้านหัวขัวตำบลสบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จะได้คนไหนที่บ่มีฟางก็มาติดต่อได้นะครับ แต่ก็ ส่งตามออเดอร์นะครับ เที่ยวหนึ่งก็หนึ่งร้อยมัดนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ต้องหนึ่งร้อยมัดนะครับ ลงมาแล้วครับเดี๋ยวใส่เลี้ยงใส่ด้านหลังนะครับ นี่ครับโอ้ยสะท้อนแสงนะครับ แสงเข้าแสงเข้าครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ